สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพักที่ Pullman Pattata Hotel G นะคะ แล้วเราพักห้อง 925 นะคะ วันนี้เราจองห้อง deluxe มาแต่ว่าพอดีว่าเราได้รับสิทธิ์อัปเกรด Member Platinum นะคะ เราก็เลยอัพมาเป็น Executive Room นะคะ ก็จะเป็นห้องนี้นะคะ Executive Room พอเปิดประตูเข้ามานะคะ ไม่รู้จะรีบไปไหนนะคะ แล้วเข้ามานะคะ เราก็จะเจอ
เอ้าไม่เห็นหนูเหรอ
สัญลักษณ์ของ Hotel G นะคะ
ไม่อยู่
แล้วก็มีเด็กน้อยมาต้อนรับนะคะ โอเคค่ะ
เพลินค่ะ
เข้ามานะคะ ว้าว เราก็จะเจอเตียงต้อนรับเราด้วย
ต้นรักเขต เดี๋ยวเรา
Welcome Platinum นะคะ มีคำว่า Love แล้วก็มีพับผ้าเช็ดหน้าที่เป็น signature ของในเครือ Member โรงแรมนะคะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูก่อนนะคะ ว่าวิวเราได้รับอะไรบ้าง ว้าว วิวพัทยาตรงนี้นะคะ เป็นหาดวงอมาตย์นะคะ สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ
สวยมากเลยอ่ะ
เปิดได้ไหม ระวังมือนะคะ
โอ้โหแดดเยอะมากเลย
แต่แดดมันเปรี้ยงมาก ก็นี่นะคะจะเป็นวิวที่เราจะเห็นนะคะ เพราะฉะนั้นตอนเช้าตื่นมานะคะ เราจะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นจากมุมนี้นะ แล้วก็สวยมากเลย ใช้ได้นะคะ แต่ตอนนี้แดดแรงมาก เราขอขยับตัวกลับเข้ามาก่อนเนาะ อุ๊บปุ๊บ ปิดหน่อยนะคะ แล้วก็เย้ คืนนี้เรานอนนี่นะ หลังจากที่เราไปร้อนๆที่จาก Sweet Destination มาแล้วนะคะ โอเค แล้วก็นี่นะคะ ห้องของเราสำหรับคืนนี้เรานอนนี่นะ เด็กน้อยน่าจะชอบแล้วก็ถูกใจ เดี๋ยวจะพาไปดูพวก amenity ทั้งหลายนะคะ
ไฟหนูเปิดได้ไหม
อุ๊ย นี่เสียงอะไร Daddy
ป๊าปี้
What are you doing?
หนูขอ ไป
You look like a จิ้งจกนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู
ด้วยคนอยาก
ห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวเปิดไฟก่อน
เป็นอย่างนี้
โอเค ห้องน้ำกว้างไหม ไหนมาดู amenity เขาให้อะไรบ้าง
โอ้ย
ก็
ช่วยด้วยหน่อย
มี น้ำเปล่า2ขวดตรงนี้นะคะ
ฮัลโหลค่ะเพื่อนเพื่อน
แล้วก็ มีสายชำระด้วยนะคะห้องน้ำ
เพื่อนอะไรที่เองว่าไง
โอเคค่ะ ส่วน amenity ที่ให้นะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะว่าได้ของอะไรบ้าง
เพื่อนเพื่อนคือน้องเพื่อนเพื่อนจะมา
โอเค ว้ายขอโทษ I'm sorry ทำหล่นนะคะ ก็คือเราเขาให้มาแค่นี้เดี๋ยวอาจจะต้องขอเพิ่มนะคะ
ตกใจหมดเลยเพื่อน
ไม่น่าจะพอเนาะ
เพื่อน โอ้อีหยัง
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยว
อะไร
เราก็ไป enjoy holiday กันต่อนะคะ ติ๊งต่องเขาน่าจะเอากระเป๋าขึ้นมาแล้วเร็วมากเลยค่ะ โอเคค่ะ ไว้พบกันใหม่นะคะ next episode ค่ะ bye.